BLACK K FISH ชุดพร้อมตก วันนี้น้าเล็กจะไป test action คัน ให้นานาได้ชมกันค่ะ
แล้วหนูจะทำยังไง
นี่แค่นี้เอง สวัสดีคนดูด้วยนะครับ มาดู โดน อืมวันนี้นะครับ เก็บปลาไว้ K FISH เรา นี่นะครับ ปลาไซนี้เก็บปลาไวมาก BLACK K FISH เรา
วันนี้ tester คิดว่ามีโอกาสที่เราจะได้ปลาใหญ่ไหมคะ
มีโอกาสอยู่
มีโอกาส
ถ้าเกิด tester มานั่งนะ
เอาเถอะ มันจะได้นั่นยังไง
เออมันก็มันก็ดีกว่านี้อะ
นี่นะครับเก็บปลาไวโคตรไวเลย ปลาไซนี้นี่แบบบ่อเหมานี่
จริงๆอ่ะบีม
อยากได้ action ที่สวยอ่ะ
ไม่ถ้าถ้าจริง
มาแล้วเหรอ
หืมนี่นะครับ
ตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือเขาเขาเอาคลิปลงแล้วอะ
เราต้อง
เก็บปลาลอยเลย
เราต้องใส่ stopper ก่อนนะทุกคนเราลืมก่อน
นี่ปลาไซส์สวยๆ นี่นะครับเก็บปลาไวมาก โดดเลยปลา ปลาบินปลาบิน
สองพันนะ
อืมมา
นี่
บินเลยนี่ไปไงเก็บปลาไวไหม
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเพิ่งยังเพิ่ง
ไซส์ใหญ่ด้วยไซส์ใหญ่ด้วย
เก็บปลาไวไหม
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน
อุ้ย เอาตัวนี้ไปแลกกับตัวนู้นไหม
ไม่จะทำเก็บปลาไว้ จะทำคลิปเก็บปลาไว้ก่อน เอาทำงั้นต่อ
เอาปล่อยมันก่อนเอา action สวย
มันเป็นชื่อ
โดนโดนโดน โดนแล้วครับโดนของใหญ่แล้วครับ
อุ้ย ไม่ได้อ่ะ
โดนของใหญ่แล้วโดนของใหญ่แล้ว หลังแม่งไหม
ทีนานๆอย่างนี้มันไม่เอาอีก
แมว เร็วๆดิถ่ายดิ ไปอีสกอีสกอีสก
อืมมีศกด้วย เขาเอาหางขึ้นมาตบหน้าเราอีกแล้วนะทุกคน
ไอ้ สวิงสวิงสวิง
สวิงไม่ได้อยู่นี่
สวิง
สวิงสวิงสวิง
สวิงสวิง
ทางนี้สวิง
ดูนะครับ
action คันสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ weight แปด
ไม่ลุกด้วย
H
อืมเป็นไงไม่ลุกใช้สวิงสั้นด้วยเอ้า ดูดิ
อันนี้คือไม่ได้
เออ
อันนี้ระยะ สองจุดเจ็ด นะ สองจุดเจ็ด นะทุกคน
ไอ้ขนาดนี้บินได้ไงเรา
เดี๋ยวหนู นี่เหยื่อเราดีอ้ายเลือดจะหยดนะ
เต็มคัน
ใส่หนูนะ
นี่นะนี่นะ
อืม
โดนโดนอีกแก้ว
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
โดนอีกแล้วอีกแล้วหูไซส์ใหญ่ด้วย
ไซส์ใหญ่ด้วยทุกคนเห็นไหมคะ action คันของเราอ่าไซส์ใหญ่ด้วย
จบแล้วบีม
งัดไม่ต้องทิ้ง safe
ด้วยนะเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปเอา
โอ้
คลิป